จริงๆอ่ะมันคือ ด้วยก่อนหน้าโควิดด้วยระยะเวลาของโควิดด้วยผมไม่เคยเจองานไหนที่ รวมสาวๆแบบเยอะโคตรขนาดเนี้ยแล้วเป็นระดับประเทศทั้งนั้นเลยด้วย ไม่เชื่อเนี่ยเอาละกลัวคนไม่เชื่อเนี่ยนะกลัวคนไม่เชื่อเนี่ยสวัสดีครับ ครับเซลฟี่คือจะบอกว่างานในวันนี้นะครับ
ยอดมาก
ด้วยบรรยากาศของงานด้วยทุกอย่าง น่ารัก perfect ทุกอย่างครับแล้วก็เป็นที่เซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่า
บอกเลยบอกเลยนะบอกเลยว่าสุดยอดขนาดไหนบอกเลยสุดยอดมาก
สมาธิเสียมาก คือเราไม่รู้ครับว่าจริงๆแล้วมีแพลตฟอร์มที่สำเร็จรูปแล้วก็เซ็กซี่มากๆขนาดนี้ด้วย
ครับผมคือแพลตฟอร์มนี้มันมีหลายแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเซ็กซี่ก็มีเกมก็มี
ครับ ครับผม
นะครับผู้ชายก็มีเหมือนกัน
ใช่ก็คือหลากหลายรูปแบบมากและที่สำคัญก็คือมีคริปโตเคอเรนซีให้ได้เลือกสรรด้วยแบบนี้นะครับผมวันนี้แล้วก็แจกไปเป็นแสนฟ็อกเลยมั้งนะครับเป็นสกุลที่ทางด้าน CupE นะครับ .live เนี่ยนะครับจัดขึ้นมาครับผมฟ็อกเนาะโทเค็นนะครับผมคิดว่ายังไงต่อฮะ
อ๋อไม่ แล้ววันนี้นี่มาเซอร์ไพรส์ในงานอันนี้มาทำหน้าที่อะไรบ้าง
ไม่เจอแล้วไม่เจอแล้วเปิดโพ่งๆเลยเอาหมดเลยใครก็ได้ปิดตาจิ้มเลือกเลย
คือวันนี้ด้วยหน้าที่หลักครับวันนี้มาทำหน้าที่พิธีกรครับแล้วก็มาถ่ายทำช่อง YouTube ของแท็กมาด้วย
แท็กมาแล้วจ้า
แท็กมาแล้วจ้านะครับผมนะครับ
เดี๋ยวจะ ขอพี่ก๊อฟนะฮะกับพี่ทิง ขอช่วยใส่แพลตฟอร์มให้ลงไปในCupE.live
เดี๋ยวใส่แพลตฟอร์มรายการคุณนะลงไปโอ้นะครับผมแต่ครับแผนที่พี่ๆแนะผมมานะครับสำหรับCupE นี่ อย่าบอกว่าอย่าพลาดนะฮะเราจัดเต็มจริง
สาวๆในงานวันนี้เป็นไงบ้างอันไหนลองอธิบายหน่อย
โอ้ยใครก็ได้ผมบอกแล้วแต่ละคนพี่บอกเลยนะว่านิ้วลูกเดียวเนี้ย
คุณมีภรรยาแล้วเหรอ
โอ้ยผู้ชายผู้ชาย ผมทำงาน
โอ้สาวๆนี้คือระดับประเทศครับที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่
บรรยายหน่อยบรรยายหน่อยมีประมาณไหน
ต้องใกล้บรรยายอีกเหรอ
คือ
ปกติมีสเปคกันไหมครับ
มีครับ
มีแต่ว่ามางานนี้กูไม่มี
ไม่มีเพราะว่าใครที่โทรทัศน์ที่บ้านเนี่ย
ครับ
เร่งมีปุ่มเร่งกลิ่นเนี่ยผมว่าอยากให้เร่งกลิ่นขึ้นงานนี้นะครับ
ดูดิแต่ละคนเนี่ย
กลิ่นงานนี้หอมมากครับ
หอมมาก ดูดิแต่ละคนไม่เลือกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับน่ารักจังเลยนะฮะครับผมเนี่ย
ดูแต่ละคนโอ้โห
วันนี้กี่คนประมาณกี่คนได้ที่รวมเซ็กซี่เซ็กซี่แบบประมาณ
เรียกว่าสปาร์ตันนะ300
300โอ้โหนี่เป็นเยอะกว่าวิลล่าคาเฟ่ที่เราเคยไป
ความรู้สึกของพี่ตอนแรกถ้าพูดถึง CupE อย่างเงี้ยนึกถึงอะไร
ผู้หญิง ง่ายๆเลยไม่ต้องพูดมากไอ้นี่คิดถึงเรื่องนมก่อนเลยผมคิดถึงแค่ผู้หญิงไอ้ตัวนี้นม
ผมเห็นการถ่ายทำที่ slow motion ครับแล้วก็ผู้หญิงที่คัดมาแล้วทั้งนั้นที่รวมอยู่ใน
ครับ
CupE แบบนั้น
อ๋อแล้ววันนี้มาเจอของจริงแล้ว
นะครับ
เหมือน
slow motion ไหม
แบบนั้นไหมสรุป
เกินคาด
พี่ถ้าผมพูดอ่ะมันจะ on air ไม่ได้นะผม บอกเลยว่า
คือ อย่าให้พูดเลยว่ารู้สึกเลยว่า กินอะไรเข้าไปเนาะนั่นกันทั้งนั้นเลยแบบนั้น
บอกเลยนะถ้าสมมติว่าเกิดสมมติว่าระเบิดตรงนี้ก็หายไปเกือบครึ่งประเทศอ่ะ สวยอะ
เอาพูดจริงๆนะถ้าไม่มีเหตุการณ์โควิดเนี่ย ผมว่าคุณจะสัมภาษณ์
คุณจะได้เห็นโน้ตธวัชกับแท็ค ภรัณยูเมาแออยู่
อีกแบบหนึ่งอาจจะอยู่ข้างสระว่ายน้ำอาจจะอยู่ข้างหน้านอนเล่นน้ำลายกันอยู่
ครับ
นี่มันถึงรู้เลยคำถามต่อไปพอดีจะถามช่วงโควิดพอดีเลยว่าแล้วตอนนั้นช่วงโควิดนี่ไปทำอะไรยังไงกันมากัน
ครับ ก็โอ้ต้องเหมือนกันก็รักษามาตรการครับแล้วก็
เรียกว่าเว้นระยะห่างเลย
ระยะห่างคือจริงๆแล้วงานในวันนี้ตรวจ ATK แบบเข้มข้น
100%
100% พวกเรานี่จิ้มกันมาวันหนึ่งสองสามรอบครับก็มาร่วมงานนี้แบบเต็มที่เหมือนกัน
โอเคครับแล้วทีนี้พอ CupE เนี่ยได้มารวมกับ Mr. Frog ที่เนี่ยคิดว่ามันจะทำให้วงการนางแบบ
เรียกว่าสุดโต่งผมเคยใช้คำนี้ถ้าไม่สุดปีนี้จะสุดปีไหน
ครับผม
ปีนี้สุดโต่งจริงๆนะฮะเรียกว่ารวมนางแบบชั้นนำของเมืองไทยเลยนะไว้ที่สถานที่แห่งนี้นะครับผมใครอยากดูสวยๆงามๆใครอยากดูความเซ็กซี่ต้องมาที่
ครับ
CupE
จัดไปไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่อคุณแท็กแต่อย่าลืมแล้วกันคำนี้ครับ CupE.Live ครับ